บรรหารศิลปะอาชา เงื่อนไขเดียวครับ ที่ผมบอกกับ อดีตนายกบรรหารว่า ผมไปอยู่พรรคชาติไทยนั้น ขออย่างเดียวว่าเรื่องท้องถิ่นต้องฟังผม นะครับต้องฟังผมแล้วผมพูดต้องฟัง เพราะผมเชื่อในทฤษฎีอย่างว่าถ้าท้องถิ่นก้าวไกลประเทศไทยก้าวหน้านะครับถ้าท้องถิ่นยังไม่ไปอย่างไรเนี่ยก็ทุกวันนี้ก็จะอยู่อย่างนี้ ถามว่าทุกพรรคการเมืองมีความจริงใจไหมนะครับมีความจริงใจครับแต่ ท้องถิ่นเราเองขาดพลังครับ ขาดพลังในการต่อรอง ขาดพลังอะไรครับผมจะบอกให้ท่านฟังตามนี้สักครู่นี้ขออนุญาตเอ่ยนามท่านชวลิตนะครับซึ่งท่านอยู่ในสภานะครับแล้วท่านถวิลไพศาลเนี่ยท่านชวลิตคือผมก็เห็นความจริงใจทุกคนแต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรครับ กฎหมาย รัฐธรรมนูญออกมาเมื่อปี 2540 เราต่อสู้กันมาตลอด เราต่อสู้กันมาตลอดเรื่องกระจายอำนาจมาเห็นผลเป็นรูปธรรมเมื่อปี 2540 เรื่องแผนขั้นตอนกระจายอำนาจตามรัฐธรรมนูญ หลังจากนั้น ก็เราก็ถูกแก้กฎหมาย ไม่ว่าจะเรื่องตอนแรกใช้เกณฑ์ปี 2549 เป็นเกณฑ์หลังจากนั้นก็มาใช้ว่าไม่ต่ำกว่า 25% นะครับแล้วจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ ผมเรียนว่าแต่เรานิ่งเฉยกันมาตลอดท้องถิ่นนิ่งเฉยยอมรับมาปี 50 ในสมัยรัฐบาลคมช. ก็มาเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากปี 2540 ซึ่งถือว่าท้องถิ่นจากรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 นั้นถือว่าเข้มแข็งที่สุดแล้วนะครับมีแผนขั้นตอนกระจายอำนาจกำหนดอยู่ในรัฐธรรมนูญ แต่ก็ถูกเปลี่ยนแปลงมาจากรัฐบาลขณะนั้นต่อมาเรื่อยท้องถิ่นเองก็ไม่เข้มแข็งที่จะไปปกป้องและสู้ สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องท้องถิ่นวันนี้เนี่ยการเมืองเปลี่ยนไปแล้ว แต่ถามว่า ความจริงใจต่อการเมืองกับท้องถิ่นนั้นมีไหมผมเชื่อว่ามี แต่สิ่งที่สำคัญคือถ้าท่านไม่ลุกมาปกป้องสิทธิ์ผมจะชี้ให้ท่านเห็นนะครับว่าหลายคนพูดถึง 25% ถ้า กระดาษแผ่นนี้นะครับที่ทางสมาคมได้แจกนะครับ ผมให้ท่านดูที่ตัวเลขในช่องที่3ที่บอกว่ารัฐแบ่งให้ 45,400 ในปี 2553 ตัวเลขช่องนี้นะครับตั้งแต่ปี 46 มาก็คือ 35,000 43,000 49,000 61,000 65,000 นี่คือเป็นตัวเลขที่โกงในระบบงบประมาณครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับปี 2553 ซึ่งรัฐบอกว่ารัฐมีรายได้ 1,350,000 นะครับ 1,350,000 แล้วก็ให้ท้องถิ่น 340,000 ตรงเนี้ยท่านเชื่อไหมครับใน 45,000 เนี่ย เขาไปหักตอน รายได้สุทธิรวมครับ เขาหักไปแล้วครั้งหนึ่ง จากรายได้ซึ่งพี่น้องท้องถิ่นอาจจะไม่เห็น แล้วก็ผมเรียนว่า นักการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่เห็นครับ ไม่มีใครเห็น อย่างปี 2554 เอาไป 70,000 ล้าน ถามว่าในสภาผู้แทนราษฎรนั้นเห็นแต่งบประมาณนะครับในภาพรวมปีหนึ่งเนี่ยสำนักงบประมาณโกงปี 70,000 กว่าล้านแล้วครับผมปีนี้ 75,000 ผมเคยลุกถามแต่หลายคนก็ไม่เข้าใจ เขาหักเงินสองหนรายได้ของรัฐนะครับถ้าท่านสงสัยมีที่ระบบเนี่ยงบประมาณโดยสังเขปของปี นะครับเขาจะบอกว่า ภาษีนะครับเขาจะมีภาษีจากกรมสรรพากรนะครับกรมสรรพสามิตกรมศุลกากรส่วนราชการอื่นนะครับแล้วก็หักการคืนภาษีหักการคืนจัดสรรภาษีให้กับ อบจ.เขาหักอบจ.ได้ในภาพรวมจริงๆแล้วก็มาหักว่า หักการ ภาษีที่การจัดภาษีมูลค่าเพิ่มให้อีก 45,000 ล้านคือเขาหักสองครั้งนี่หายไปแล้ว 45,000 ล้านแล้วยังมีในคณะกรรมการกระจายอำนาจนะครับที่เมื่อสักครู่หนึ่งจากพรรคการเมืองบอกว่า ท่านชวลิตขออนุญาตเอ่ยนามท่านที่พูดถึงว่ากรอบงบประมาณเนี่ยมีไว้ชัดเจน มีไว้ชัดเจนว่าจังหวัดนี้ได้เท่าไหร่จังหวัดนี้ได้เท่าไหร่ ตัวแทนคณะกรรมการกระจายอำนาจของท่านเนี่ยนะครับ ทำไมนิ่งเฉยมีการ ไปจังหวัดนู้นมากจังหวัดนี้มากนะครับเรียนด้วยความเคารพ แล้วทุกครั้งในคณะกรรมการกระจายอำนาจถ้าจะมีการจัดสรรเงิน เกี่ยวกับอะไรครับ จัดสรรเงินเกี่ยวกับ ตัวเงินที่ผิดเพี้ยนไปจากคณะกรรมการกระจายอำนาจ ท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็นคน เซ็นยกเว้นระเบียบ ทุกครั้งต้องมีการเซ็นยกเว้นระเบียบนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ว่านายกรัฐมนตรีท่านไหนก็เซ็นให้ทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มาจากคณะกรรมการกระจายอำนาจเขาคงไม่ลงไปดูว่า เป็นปัญหาจากอะไรแต่ตัวแทนของท่านเนี่ยต้องต่อสู้แล้วผมเรียนท่านในความเคารพว่าวันนี้เหมือนกัน ท่านจะให้พรรคการเมืองมาพูดนะที่ผมพูดวันนี้ แล้วก็ทุกๆพรรคพูดแต่เวลาที่เข้าไปเป็นรัฐบาล การจัดสรรงบประมาณมีสำนักงบประมาณเป็นคนคอยถ่วงดุลอยู่ สำนักงบประมาณคือตัวปัญหาในการที่เรื่องของการจัดสรรท้องถิ่นท่านคิดดูตั้งแต่ปี 2540 นะครับรัฐธรรมนูญออกมาบอกให้ใช้ให้กระจายอำนาจให้มีแผนขั้นตอนให้ถ่ายโอนวันนี้หลายกรมหลายกระทรวง ยังไม่มีการถ่ายโอน นะครับยังไม่มีการถ่ายโอนสิ่งที่สำคัญท่านต้องกลับไปถามตัวเองก่อนวันนี้การเมืองเปลี่ยนแปลงแล้วครับพี่น้องท้องถิ่น ท่านดูได้ว่าวันนี้ ทุกพรรคการเมืองแทบไม่มีความชัดเจนเรื่องท้องถิ่นเพราะอะไรครับเพราะตัวท่านเองแหละครับ ท่านยังไม่ได้สร้างพลัง ผมเรียนว่าท่านยังไม่ได้สร้างพลังครับ อบต.อบจ.เทศบาลต้องรวมตัวกันครับ วันนี้การเมืองเปลี่ยนแปลงผมเชื่อว่าในระบบการเมืองของเมืองไทยเอื้อต่อการปกครองท้องถิ่นก็คืออะไรครับที่พี่น้องท้องถิ่นจะแสดงพลัง กรณีที่หนึ่งคือ การเลือกตั้งระบบเขตผมเชื่อว่าทุกท่านมีพี่มีน้องมีเพื่อนแต่ในระบบปาร์ตี้ลิสต์วันนี้ 7,000 กว่าแห่ง นะครับแห่งละ500คะแนนเป็นเงินเป็นจำนวนคะแนนเท่าไหร่ ท่านสามารถตั้งสสได้เป็น10คนครับท่าน วันนี้เนี่ยพี่น้องท้องถิ่นนะครับท่านไม่ต้องไปเดินขบวนไปที่สภาท่านไม่ต้องไปหาใครทางนั้นท่านนั่งอยู่ที่บ้านถ้าผู้นำองค์กรของท่านเข้มแข็งองค์กรของท่านเข้มแข็งท่านนั่งอยู่ที่บ้านบอกว่าท้องถิ่นปีนี้ ผมถามว่า500กับ 7,000 3 ล้านกว่านี่ ปาร์ตี้ลิสต์เฉลี่ยจาก 250,000 กี่สิบคนครับ แล้วยิ่งปัจจุบันนี้ปาร์ตี้ลิสต์มี125แต่ถ้าท่านยังบอกว่าต้องการเงินเพิ่มจาก 25% ก็เรียนด้วยความเคารพอีกแล้วครับ ต่อไปท่านอาจจะเป็นแค่ไปรษณีย์ ก็คือเขาตั้งแต่ผู้สูงอายุ สมัยที่แล้วที่ครั้งแรกผมก็บอกแล้วว่าอย่าไปรับจากเงิน ในเรื่องเงินของ ไทยเข้มแข็งนะครับเพราะว่าเป็นเงินชั่วคราว ให้ตัดออกไปนะครับแต่พวกเราก็ไปยอมรับกันมาส่วนหนึ่งนะครับแล้วเป็นอะไรเกิดขึ้นงบประมาณอะไรที่เป็นนโยบายของรัฐเนี่ย เป็นนโยบายของพรรคการเมืองแล้วขึ้นไป เป็นรัฐบาลเนี่ยคุณต้องเอาเงินในส่วนของรัฐบาลครับ ถ้าอย่างนี้ต่อไปเขาบอกว่าจ่ายพี่น้องอปพลคนละ 2,000 เวลาพนันขึ้นไปเขาก็ทำได้ครับทำไมจะทำไม่ได้ก็ตัดจากท้องถิ่นค่าอาหารกลางวันวันนี้ท่านโดนอสมท่านโดนนะครับผู้สูงอายุท่านโดน แต่ไม่มีเสียงออกมาจากพี่น้องท้องถิ่นต่อไปเขาก็จะมีอปพลถ้าระบบประชานิยมยังอยู่อย่างนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องท้องถิ่นโดนหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วในสภาพที่รัฐต้องไปต่อสู้กับประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเรียนด้วยความเคารพว่าสังคมจะสภาพสังคมของประเทศไทยก็เปลี่ยนไป วันนี้ท่านไม่ได้เฉพาะเม็ดเงินครับอำนาจหน้าที่ของท่าน ท่านพร้อมหรือยังท่านไปดูแลเรื่องที่ดินได้ไหม ผมเรียนว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองนี้มีคนพูดที่สนามหลวงพี่น้องประชาชนมากันมากมาย มาเพราะเหตุอะไรครับ มาเพราะเหตุว่าเขาฟังแล้วเขาเชื่อบุคคลพวกนั้น เชื่อเพราะว่าบุคคลพวกนั้นชี้ลงไปว่าน้ำประปามีปัญหาสิ่งต่างๆมีปัญหาเพราะเราท้องถิ่นก็ไม่สามารถจะจัดการได้ยิ่งอบต.ยิ่งน่าสงสาร แล้วถามว่าผู้คนพวกนั้นน่ะเขาเชื่อครับเขาเชื่อเขาต้องมากรุงเทพเพราะว่าสิ่งที่ พวกนั้นพูดนั้นมันตรงกับความรู้สึกตรงกับสิ่งที่เราได้รับแล้วท่านดูกระทรวงสาธารณสุข ปัจจุบันนี้เขาข้ามขั้นตอนการกระจายอำนาจไปแล้ว เขาลงไปจัดการเรื่องกระจายอำนาจเองเขามีคตส.มีอะไรต่างๆซึ่งจะเป็นระบบไหนครับระบบที่เขาหนีระบบกระจายอำนาจ ผมบอกได้เลยว่า ส่วนสำคัญของ พี่น้องท้องถิ่นก็คือกระทรวงมหาดไทย คนที่มาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไม่ใช่ห่วงเรื่องย้ายผู้ว่าครับ ไม่ใช่ห่วงว่าย้ายผู้ว่าแล้วจะได้มันต้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นคนคุมท้องถิ่นเองแล้วต้องให้กระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเห็นความสัมพันธ์โดยมีนโยบายที่เอาใจท้องถิ่นครับ ไม่ใช่ว่ามัวแต่ไปห่วงอำนาจเรื่องย้ายผู้ว่ากัน เพราะว่าเขามองว่าผู้ว่าสามารถบันดาลได้หลายอย่าง แต่ทำไมพี่น้องท้องถิ่นซึ่งอยู่เต็มพื้นที่มากกว่าผู้ว่า ทำไมกระทรวงมหาดไทยไม่ให้รัฐมนตรีว่าการคุม นี่คือสิ่งที่พวกท่านเจออยู่นะครับแต่ถ้าทุกท่านยังไม่ลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์ของท่านท่านอย่าหวังว่าจะได้รับสิทธิ์นั้นวันนี้เนี่ยผมเชื่อพี่น้องท้องถิ่นต้องประกาศออกมาให้ชัดเจนครับ ถ้าท่านบอกว่าจะลงพรรคชาติไทยพัฒนาทั้งหมดเนี่ย นะครับเรื่องกระจายอำนาจผมจะดูแลเอง นะครับ นี่คือตัวอย่างท่านต้องวันนี้ท่านต้องกล้าที่จะเดินไปแล้วกล้าที่จะต้องสร้างพลังแต่ถ้าท่านยังวันนี้ เมื่อวานนี้ทราบจากนายกบางท่านว่า จะมาประชุมสตง.ทำหนังสือไปบอกว่าถ้ามาประชุมต้องใช้เงินส่วนตัว มันเกิดอะไรขึ้นกับท่านครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
เหลืออีก3 นาทีนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผมเรียนด้วยความเคารพวันนี้ท่านต้องมีพลังครับถ้าท่านไม่มีพลัง ท่านดูนะครับไม่มีพรรคไหนทุกพรรคแล้วครับไม่มีเอาไหนชูเรื่องกระจายอำนาจไม่มีพรรคไหนก็ชูเรื่องท้องถิ่น ทุกคนชูแต่ประชานิยม แล้วถามว่าพี่น้องท้องถิ่นนั้นดูแลคน60 ล้านทั่วประเทศพื้นที่ทั้งหมดท่านรับเต็มอยู่ นะครับถ้ามีอบจ.อบต.นั่งอยู่ตรงนี้ต้องถือว่าเต็มพื้นที่ทั้งประเทศครับ ยกเว้นกรุงเทพมหานครซึ่งผู้ว่ากทมหรือตัวแทนผมไม่ทราบนะครับ ท่านดูแลพื้นที่เต็มทั้งประเทศแล้วเงินต้องให้ไปเลยครับหลังจากเท่าไหร่ให้เป็นรายหัวท่านจำไว้นะครับรายหัวส่วนมากต้องมีไว้ก่อนแล้วก็มาตามลักษณะของเมือง ตามลักษณะของเมืองเพราะว่ารายหัวเป็นการส่งเสริมการประชาธิปไตยในระบอบ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นคนที่มาอยู่โรงงานกลับไปใช้สิทธิ์ที่บ้านเขาไม่ได้รับผลกระทบอะไรเขาก็ให้ตามพ่อตามแม่แต่ความเดือดร้อนเขาที่โรงงานที่บริเวณโรงงานนั้นเขาไม่สามารถจะพูดกับนักการเมืองนั่นได้นะครับ กราบเรียนด้วยความเคารพคงจะหมดเวลานะครับต้องขอบคุณมากผมบอกว่าต้องได้รายหัวให้ชัดเจนหารไปเลยครับหัวเท่าไหร่จากเงินแต่ละปีแล้วไม่ต้องมามีอุดหนุนเฉพาะกิจไม่ต้องมามี เรื่องต่างๆคือให้เงินแล้วก็ ตรวจให้เข้มเรื่องการทุจริตว่าไปเลย2 เดือน3 เดือนให้ผลออกมาเลยถ้าพูดเราต้องยอมรับการตรวจสอบถ้าเราจะถือไปนั้นต้องยอมรับการตรวจสอบครับก็ด้วยเวลาจำกัดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องท้องถิ่นทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ก็ใช้เวลาเหลืออีก1 นาทีกว่านะครับก็เรียนถามท่านผู้แทนจากพรรคชาติไทยพัฒนานะครับก็เกี่ยวกับเรื่องร้อยละนี่ท่านไม่อยากจะพูดเราก็บอกว่าพลังของพวกเราเท่านั้นที่จะเป็นตัวสำคัญนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนโยบายในส่วนตัวของท่านเกี่ยวของพรรคชาติไทยพัฒนานะครับคิดว่าถ้าจัดสรรเนี่ยจะคิดให้ร้อยละเท่าไหร่ครับ
คือจริงๆแล้วมันต้องถึง35%นะครับแต่ต้องเริ่มไปตั้งแต่25ขึ้นไปแล้วต้องให้ชัดเจนนะครับแต่ถ้าไม่จะจัดให้130แต่มอบรายจ่ายเข้ามาให้อีกนั่นเท่ากับท่านเป็นไปรษณีย์เฉยๆนะครับผม
ครับขอบพระคุณท่านมากครับก็คือไปถึง35เพียงแต่ว่านโยบายในเรื่องของที่เป็นนโยบายแห่งรัฐให้แยกสัดส่วน